ซอยเฉียมเพ ได้พี่เขามาช่วย
ใจชิพี่ พี่พี่เต้ขอเบอร์ใหม่ไว้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าข้างนอกเดี๋ยวข้างนอก
เออเบอร์น้องเลยเดี๋ยวเวลานั่นก็
อันนี้ผู้ร่วมชะตากรรมรถจอดอยู่
พูดถึงคนแถวเรานะคนแถวบ้านเรามาวิ่งอย่างเงี้ยมาช่วยคน
ร้านร้านร้านก๋วยเตี๋ยวที่เคยซื้อหายไป
เจ็บเขาแบบ
พี่ใช่ไหมผมไม่เคยเรียกเลย
แล้ว ร้านซื้อบุหรี่
ผมบอกพี่
เออ
ให้เท่าไหร่เอามาเลยจ่ายมาเอามาเท่าไหร่เอามาเลยเอาหมด
จริงป่ะพี่ เอาเหล้าไปกลม
เพราะเรือแถวบ้านผมเยอะไงเรือแบบเนี้ย
สงสัยกูต้องไปเก็บตังค์ซื้อเรือขยักไว้ลำอ่ะ
วันก่อนแม่งโดนด่า วันนั้นอ่ะมันมีวินวินเรือไงแม่งบอกผมรับอพยพคนไงแม่งบอกเฮ้ยเกกาว่าแล้วผมผมบอก
ไม่ใช่คนไทยอ่ะ
หยุดพูดไอ้สัตว์เดี๋ยวโดนกระทืบ
คนไทยแม่งไอ้
พี่
เนี่ย
นี่ไง
โอ้ยแม่
พี่บางที่มาทำเสียบางทีมาอย่างเงี้ยแม่งเรียกพี่พันสองพันอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่มันทำให้
ร้าน
มันไม่ใช่แล้วผมเอาคนมารอสี่ห้าคนอ่ะผมบอกไอ้สัตว์เดี๋ยวจะโดน
ร้านพี่แก้วร้านพี่แก้ว
อันนี้พ่อพ่อพ่อผมเขาสั่งผมมาเลยนะบอกว่าไม่ต้องไปเรียกเขาให้เขาให้เอง
ร้านข้าว นะฮะ
เนี่ย ลูกค้าถึงอย่างเงี้ยพี่เห็นปะล่ะ
คนไทยแทนที่จะช่วยกันนะ
เพราะบางคนข้างในเขาไม่อพยพอ่ะเนี่ย
ใช่พี่
แถวนี้ไม่ค่อยอพยพหรอก
แล้วผมพูดตรงๆเลยนะแบบว่า